สวัสดีค่ะเรานำข่าวสารใหม่มาอัปเดตให้ท่านได้รับทราบ เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันผู้ได้รับสิทธิ์อดใจรอคลังโอนเงิน หนึ่งหมื่น อังคารนี้ ตรวจสอบสถานะลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันล่าสุดคลังเตรียมจ่ายเงินเยียวยา กลุ่มอาชีพตกหล่น เพิ่มเติมส่วนผู้ได้รับสิทธิ์อดใจรอเตรียมโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ ภายหลังรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นั้น วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือคณะกรรมการเยียวยาปลัดสิบกระทรวงมีมติเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมในกลุ่มคนที่ตกหล่น เช่นลิเกลำตัดที่กระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมา รวมถึงบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬา เช่นนักกีฬานักมวยซึ่งในสองกลุ่มนี้อาจช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน แต่ต้องดูว่าได้รับการช่วยเหลือจากการลงทะเบียนหรือยัง ถ้ายังกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเพิ่มให้ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วกดยกเลิกการลงทะเบียน ด้วยความเข้าใจผิดนั้นสามารถยื่นขอรับสิทธิ์คืนอีกครั้ง โดยกดเมนู ยื่นทบทวนสิทธิ์บนหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หากคุณสมบัติตรงกับที่ระบุก็สามารถรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ผ่านการพิจารณาได้รับสิทธิ์ กระทรวงการคลังจะเริ่มโอนเงินอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคมตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุดเสาร์อาทิตย์ โดยสามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันได้ ดังนี้ หนึ่ง เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะหรือคลิกที่นี่ สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด สี่ จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้น จึงจะสามารถตรวจสอบสถานะได้ ทั้งนี้หากท่านยังไม่ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วคลิกคำว่า ลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้ ผลการเช็คสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันแต่ละสถานะมีความหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน และได้รับข้อความว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ความหมายคืออยู่ในกระบวนการคัดกรอง คำแนะนำ ควรเข้าตรวจสอบสถานะในระบบแล้วรออย่างน้อย สองถึงห้า วันเพื่อเช็คการเปลี่ยนงอแปลง สอง อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน และได้รับข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ความหมายคือได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน คำแนะนำ ควรตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเนื่องจากบางรายยอดเงิน ห้าพัน บาทจะเข้าก่อนแล้วจึงค่อยมี เอส เอ็ม เอส ตามมาทีหลัง สาม ไม่สามารถทำรายการต่อได้ หากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน และได้รับข้อความว่า ไม่สามารถทำรายการต่อได้ ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ความหมายคือข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ คำแนะนำ เช็คข้อมูลหรือรอ เอส เอ็ม เอส ว่ามีการลงข้อมูลผิดหรือไม่ ขอบคุณที่รับฟังรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะคะ